ชาวพัทลุงที่มาให้ความร่วมมือมากน้อยถือว่าพอใจมาก
ค่ะ พอใจค่ะ เพราะจริงๆแล้วจังหวัดพัทลุงเราเนี่ย มันเป็นเมืองของกีฬานะคะ ตั้งแต่อดีตที่ผ่านมาเนี่ยเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็แล้วแต่พอมีกีฬาเข้ามาในจังหวัดเนี่ย คนพัทลุงจะตื่นเต้นมาก แล้วก็ยินดีที่จะให้ความร่วมมือด้วยค่ะ จะเห็นว่าเราตื่นเต้นกันตั้งแต่เมื่อวานนะคะ หลายภาคส่วนนะคะ เราไม่เราก็มีการเตรียมงานรวมถึงประชาชนที่อยู่ในบริเวณแถวนี้ ถ้าท่านสังเกตดูนะคะ จะเห็นว่าออกมายืนต้อนรับค่ะนี่เป็นความร่วมมือ และเป็นความร่วมใจของคนพัทลุงที่ให้ความสำคัญกับในเรื่องของกีฬานะคะ
ครับส่วนมาตรการด้านโควิดนะครับ
ค่ะมาตรการด้านโควิดดิฉันเองก็ในฐานะที่เป็นตำแหน่งนะคะ ดูแลในเรื่องของ กระทรวงสาธารณสุขด้วย เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่นะคะ ที่ทางจังหวัดได้ให้ความสำคัญ เพราะว่าวันนี้เนี่ยค่ะ ไม่ว่าเราจะจัดกิจกรรมอะไร เราก็ทำในในในลักษณะวิถีใหม่นะคะ ก็คือต้องเน้นในเรื่องของการใส่แมสทั้งห้ามาตรการที่เราร่วมรณรงค์จะเห็นว่าก่อนเข้างานนี้นะคะ เราก็มีการตรวจวัดอุณหภูมิ รวมถึงการใส่แมสแล้วก็รวมถึงการรักษารักษาระยะห่าง ซึ่งวันนี้อาจจะการรักษาระยะห่างเนื่องจากเป็นการปั่นจักรจักรยานนะคะก็อาจจะ อาจจะไม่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 ได้ไม่ได้ไม่ได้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 รัดกุมมาก แต่ว่าอย่างน้อยในเรื่องของการตรวจวัดอุณหภูมิ อันนี้เป็นสิ่งแรกแล้วทุกคนเข้ามาเนี่ยจะต้องมีวัคซีนสองเข็มนะคะ แล้วก็ตรวจ เอ ที เค ด้วย อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่ทางจังหวัดรณรงค์ในเรื่องนี้เพราะทราบข่าวว่าวันนี้มีตัวใหม่เข้ามาแล้วด้วยนะคะ
ครับอยากให้เชิญชวนพี่น้องชาวพัทลุงนะครับยังเหลืออีกสองวันครับ
ค่ะสอง